งั้นสร้างตัวตนกับไม่สร้างตัวตน
คือยุคนี้ก็ต้องเทไปทางสร้างตัวตนแล้ว ตอนนี้สินค้าจีนทะลักเข้ามาในไทย ในแอปส้มในแอปอะไรเนี้ยถ้าจะมีสินค้าจีนอยู่เกินครึ่งแล้ว
ครับ
แล้วปีที่แล้วก็กรุงเทพธุรกิจก็รายงานว่าประเทศไทยขาดดุลการค้าให้กับประเทศจีนล้านล้านบาท สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าสินค้าคุณเหมือนกัน คุณไปดึงของคนจีนมาขาย เมื่อสินค้าเหมือนกัน เมื่อทุกอย่างเหมือนกัน คนจะตัดสินที่ราคา แล้วคุณไม่มีทางทำราคาถูกดีกว่าแม่ค้าคนจีนอยู่แล้ว เพราะเขาทั้งปลอดภาษีรัฐบาลช่วยเขา สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าคุณไม่มีสิ่งที่เรียกว่า branding หรือว่าเหตุผลที่ทำไมลูกค้าต้องเลือกที่ซื้อกับเขาจะหายไปเลย เพราะว่ายุคนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็จะเกี่ยวเนื่องกับข้อเมื่อกี้คือมันเป็นยุคของ
ครับ
choice crisis ครับ คือยุคของตัวเลือกที่มันมากเกินไป ดังนั้นถ้าคุณไม่มีตัวตนในสายตาของกลุ่มเป้าหมายของคุณ โอกาสยากมากเลยในอนาคตที่คุณจะต่อยอดได้อย่างยั่งยืน แต่สมมติว่าคุณเข้ามาในเกมนี้แล้วคุณอยากจะเอาฉาบฉวยนะ คุณอาจจะไม่ต้องสร้างตัวตนก็ได้ คุณอาจจะทำการตลาดแบบรีบๆร้อนๆแล้วก็เอาโกยแบบก้อนหนึ่งแล้วก็ไปได้เลย มันจะทำได้แป๊บเดียวนะครับ แล้วมันจะหายไป แต่ถ้าคุณแบบว่าอยากจะทำให้มันเป็นเกมยาว เกมระยะยาว ยังไงคุณก็หนีการสร้างตัวตนไม่พ้น เพราะคุณต้องมีแบรนด์ในใจที่เวลาลูกค้านึกถึงแล้วเขาจะคิดถึงคุณ